หูตื่นเต้นมากเลยฮะตื่นเต้นเมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นครับเมื่อคืนทักหาน้องๆทุกคนผมพูดจาไปแบบซาบซึ้งมากเลยครับ <c oughs> ไม่เหมือนกันฮะแต่ละคน <c oughs> แล้วก็เมื่อคืนยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่หูแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยฮะมันรู้สึกว่าเหมือนผมก็ทํากันเงียบๆกันอยู่แค่นี้แล้วจนถึงวันนี้มันหูมันดูมีคนแบบให้ความสนใจเยอะอะไรเงี้ยฮะก็ ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นปะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นสุดๆเออค่ะหาทุกหาไปหาคนที่ว่าโอ้ยยาวฮะซึ้งเลยตอนนี้ตอนนี้บอกซึ้งเลยไม่พิมพ์ไปฮะพิมพ์ไปพิมผ่าทุกคนครับเป็นเขียนจดหมายอ่ะค่ะใช่จังเลยนจดหมายอยากอยากบอกน้องๆอยากบอกความรู้สึกน้องๆก่อนที่หนักมันจะเข้าอ่ะครับ ก็แบบขอบคุณทุกคนอย่างเงี้ยฮะบแบบผมผมดีใจมากที่แบบทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในในเรื่องเพื่อนไม่สนิทเนี้ยครับ,ค,รบคอมเมนต์หลังจากที่ปล่อยตัวอย่างไปเนยมาคก็อันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับครับอันนี้ก็คอมเมนต์ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะตัว <c oughs> อย่างก็ตัวอย่างว่าอ่าก็ก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเกือผมขอสารภาพาว่าผมดูน้อยมากเลยครับครับเป็นไงบ้างไปปอเฉยอะผมก็นางไม่มาคอมเมนต์อะไรแบบนี้เลยคอมเมนต์ก็จริงจก็ดีนะครับผมเห็นหลายคนเขียนเลยว่าเป็นคนรั้งแรกที่ดูเทรลเลอร์แล้วแบบซึ้ง<ช>ตาไหลก็รู้สึกดีใจแบบเออไม่อยากให้คิดว่ามันเป็นแค่หนังเศร้าครับคือมันมีแบบหลายอย่างแบบรวมกันครับไม่ใช่แค่แบบนนหนังเศร้าเลยแล้วก็ไม่ใช่หนังดีแน่นไม่ใช่หนังดีแน่นอนไม่ใช่หนังดีเลยตรงนี้ ใช่ค่ะใ่ะมันดูจะดูไปพอค่ะพอตอนที่ปล่อยตัวอย่างไปคือจริงๆหนูก็เพิ่งได้ดูตัวอย่างก่อนที่จะปล่อยไม่นานเท่าไหร่ค่ะตอนที่เราดูากันครั้งแรกก็แบบก็รื้นอยู่เหมือนกันคะ่ะแล้วก็หวังว่าผู้ชมจะชอบค่ะเพราะอ่านคอมเมนต์ feedback ส่วนใหญ่ก็ไปในทางที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีคะ่ะอยากให้ทุกคนรักรักหนังเรื่องนี้เหมือนที่พวกเรารักไหนๆก็ดูตัวอย่าง คนถามเนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้ตอบแบบรวมรวมทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องฉากที่ต่อยได้ครับมันมันเป็นยังไงประทับใจากเลยทุกอางก็คือตัวผมอ่ะคิดว่าอันนั้นน่ะมันเป็นตัวอย่างหนังค่ะมันก็ตัดมาเพื่อความมันด้วยฮะคนทีมที่ทำแต่ว่าจริงๆแล้วในเรื่องอะฮะตอนที่ผมเขียนฮะผมรู้นะฮะว่าการต่อย หรือทำลายผู้หญิงนี่มันแบบเลวร้ายมากอะฮะแต่มันจำเป็นที่ตัวละครพระเอกอะมันต้องทำสิ่งที่แบบชั่วร้ายขนาดที่มันจะไม่มันจะละอายไปทั้งชีวิตแล้วมันจะไม่กล้าพูดกับใครอีกเลยอะฮะเป็นจุดเปลี่ยนเลยใช่ครับมันมันมันต้องผมอยากให้มันแรงพอที่จะที่จะดาไอตัวนี้ไปได้อะฮะที่ที่มันจะรู้สึกผิดแล้วมันจะละอายใจไปทั้งชีวิตอย่างเงี้ยใช่ก็ มันก็มีที่มาที่ไปของมันนะฮะก็วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้วแต่แต่แบบทั้งผมแล้วก็น้องๆก็รู้กันว่ามันไม่ควรไม่บสนุนใช่ใช่ครับครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับวันนี้ได้จะได้ดูผลงานที่ตัวเองบอว่าไม่ว่าไงตั้งใจแล้วก็ต้่งเพ นเรื่องตัวอย่างบอกแล้วว่าเราคุยเนอะแต่ว่าในหนังก็จะ <c oughs> ไ,ได้เห็นเราตลอด <laughs> ครือเราอาจจะคุยแต่เราจะฝากอะไรไว้กับเพื่อนๆก็ต้องไปรอติดตามนะครับฝั่งน,นี้ค่ะวันนี้ก็จริงๆเป็นวันที่หนูว่าทุกคนตื่นเต้นหมดค่ะเพราะว่ามันเป็นวันที่เหมือนที่พี่เต้าบอกว่าเราทํากันมาอย่างเงียบๆมานานแล้วก็ <c oughs> ดีใจที่ ขเขาเรียกว่าอะไรภาพในจินตนาการที่พิต้าจินตนาการกับมันมาเป็นปีนะ่ะวันนี้มันจะออกมาเป็นตัวละครที่มีชีวิตเคลื่อนไหวได้แล้วก็นําสู่สาธารณะให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้ซึ่งพวกหนูก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่มีใครได้ดูเหมือนกันค่ะวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นวันที่พวกเราทั้งหมดดูผลงานของมันแล้วก็เป็นวันที่มีความสุขเชต่อนะครับครับแล้วว่าต่อนะครู <c oughs> แล้วดวยเชิงเวลก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจครับครั้งแรกได้ดูหนัง้อมเพื่อนๆกับพี่ๆตื่นเต้นเลยบ้างไหนอะร้อยห้าสิบคาดฝังเลยได้ไหมคะุ่งนี้หนังไทยกำลังบูมลผมผมผมรู้สึกดีมากเลยฮะที่ที่ตัวเรื่องเพื่อนไม่สนิทมันได้เป็นส่วนหนึ่งในช่วงนี้อฮะจริงๆแบบ ไอ้เรื่องที่ผมจะเล่าอะฮะไอ้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะผมว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็ก,ลกๆอะแล้วแล้วผมดีใจมากเลยที่มันได้อยู่กับพวกเรื่องแบบที่หยดสับปะเลออะไรในช่วงนี้ที่ที่คนกําลังให้ความสนใจหนังไทยอะฮะแล้วก็รู้สึกว่าอยากอยากให้สนับสนุนทุกเรื่องเลยนะฮะ mm hmm. เพราะว่ามันแบบผมผมเชื่อว่าทุกเรื่องเขาตั้งใจทําจริงๆอะฮะเพราะว่า ไม่ไม่แพ้พวกเราแน่ๆเออแล้วแล้วดีใจฮะที่ได้เป็นแบบไอ้เรื่องเพื่อนม่สนิทอ่ะมันเป็นส่วนเล็กๆที่มันอยู่ในช่วงเนี้ยฮะเฮ้ยพูดเริ่มพูดเริ่มบนแล้วอ่ะพูดเริ่มบนแล้วอ่ะต้องตับจกให้หน่อยเราทำกี่ร้อย้านดีคะผมไม่ไม่ไม่กล้าคิดเลยฮะไม่กล้าคิดเลยหรือหรือคุณคิดว่าอาจจะมีบ้างครับมีหนังไทยบูมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคืออยากให้แบบดูแล้วชอบกันมากกว่า เพราะเรารู morning, day, aster, like compact, ified, sure. ้ส like so ึกว่าเวลาเราถ่ายเรื <t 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 ่องนี้เราเรามีแต่ความสุขเรืองคือเราตื่นแต่เช้าก็จริงแต่แบบมันไปด้วยความสุขแล้วก็หวังว่าแบบคนดูเรื่องนี้เสร็จแล้วแบบจะมีฟีลลิ่งนั้นนะครับวันนี้มันหายเหนื่อยมากถ่ายตั้งนานจริงๆคือวันนี้ไม่ได้เป็นการหายเหนื่อยฮะมันหายเหนื่อยมันหายเหนื่อยสพัจริงๆผมผมทำเสร็จมาสักพักใหญ่ๆนานมากเลยฮะแต่แต่วันนี้มันเป็นความแบบ ตื่นเต้นมากกว่ามากกว่าตื่นเต้นเนาะใช่ใช่ทรเลยเราตื่นเต้นฮะแล้วแล้วแบบผมผมส่วนตัวผมขอบคุณแบบน้องๆมากๆเลยจริงครทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเพราะเออผมผมภาคภูมิใจในเรื่องนี้ฮะแล้วผมรู้สึกว่าน้องๆเขาเต็มที่เต็มมากเลยทีมงานเขารักหนังเรื่องนี้อนะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่ผมทำา,มมารู้สึกดีมากเลยครับ ดูเรื่องนีกันผมผมฝากใช่ป่ะคะครับโอเค่มากเอาฝากเลยนะเอาเลยค่ะคือคือผมรู้สึกว่ามาดูเรื่องเพื่อนไม่สนิทในโรงหนังนะฮะเราเราจะเดินออกจากโรงไปด้วยด้วยความรู้สึกที่ดีแน่ๆคัะผมว่ามันมันไม่ได้เป็นความเศร้านะฮะแต่ว่าผมว่ามันจะซาบซึ้งในความรู้สึกผมนะแล้ว แล้วไอ้เรื่องเล็กๆเรื่องนี้มันจะทําให้เราคิดถึงใครสักคนในชีวิตอะครับผมเชื่ออย่างนั้นเข้าลงแล้วครับเอ๊ยอ่า26ตุลาคมครับดูแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ให้พวกเราได้รับรู้ด้วยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กเพื่อนไม่สนิทด้วยครับดู <Yeah. S 1> อยู่ครับรออ่านนะครับอรอคอมเมนต์อยู่ามีเมียหมดแล้วมีอะไรอ่านได้ไมีแบบคุยกันแบบถ้าดูร้อยล้าน แบบนจริงจริงเออจริงจริงไม่อยากพูดไม่เป็นกับดักตัวเองเลยดี๋ยวรอดูก่อนเราจะมีคุยกันอยู่แต่ยังไม่ได้บอกยังแต่เหมือนตอนนั้นคุยกับทุกนะว่าถ้าเราได้ร้อยล้านเราจะอะไรนะจะกินเอ้าโทนี่จะสกินเฮดไม่ใช่แค่ผมแล้วเราลูกสกินเฮดไม่ได้เยากไปกออยากสกินเฮดก่อนเราเราเราไม่อยู่ในไม่อยู่ในแต่เราเป็นทีมเดียวกันนะเอ้าว ่เป็นไรมเทีวดยกันเดี๋ยวให้กำลังใจกันรอดูให้รอดูค่ะเแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องชิงออสการ์ด้วยโอ้ผมขอบคุณมากเลยฮะอันนี้ผมก็ไอเรื่องได้เข้าชิงออสการ์คือตัวผมกับน้องๆก็เพิ่งรู้ทีหลังก็จริงๆผมขอบคุณคนที่ให้โอกาสมากเลยฮะเพราะว่าส่วนตัวผมอะผมผมรักหนังเรื่องนี้แล้วก็ผมขอบคุณที่คนที่เลือกอะเขาเขาคงเห็นข้อดีแบบที่ผมเห็นนะฮะ แล้วก็แบบที่พวกเราตั้งใจกันนะคะไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรแต่แตขอบคุณะคะ่ะรุนไหมคะต,ตอนนี้ก็คือว่าจริงดีกว่าแล้วก็เดี๋ยว,วเดี๋ยวชื่อเอดะะี๋ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยะครับ <c oughs> ผม <c oughs> ผมพูดจริงๆคะ่ะแค่รู้ว่ามีชื่อทข้าชอใช่ค่ะอดีครับราคาเงินสดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ